800 ก็1,248ไอสัตว์เอ้ย เชี่ย ทุกคนดูดิทุกคนดูแบบ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Tony Slot นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับสล็อต Genie 3 Wish นะครับหรือว่าพร3ข้อของ Genie กันครับผมซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีฟีเจอร์ Y ฟีเจอร์ Scatter แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ผมได้ยินมาว่าเกมนี้นะครับมีทั้งหมด3ฟีเจอร์นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็มาดูผมเล่นกันนะครับว่าผมจะแตกกี่ฟีเจอร์กันนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าจอเกมเนาะของ Genie 3 Wish เนี่ยผมคิดว่าผมจะเล่นประมาณสัก 2,000 แต่ว่าเล่นแบบรอบละ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบทุนน้อยๆเนี่ยก็คือแบบ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะจากการเล่นอะแต่ถ้าแบบ มันได้มันก็ดีใช่ไหมกับการเล่นสล็อตอะคือมันก็แบบไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นอะ เนี่ยผมคิดอยู่ว่าผมจะเล่นประมาณสักพัน สักพันเลย มา คือรู้สึกเลยว่าถ้าเวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่ควรแบบเครียดหรือว่าแบบคาดหวังกับมันมากคือถ้าคาดหวังมากใช่ไหมทุกคนมันจะแบบมันก็เครียดตัวเองอะทำให้แบบการเล่นมันแบบมันไม่สนุกอะ เนี่ยมันก็ควรจะแบบเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่าถ้ามันทำกำไรใช่ไหมคือมันก็ดีเว้ยแต่ว่า อุ้ยโอเคคือ โอ้ยถึงไหนแล้ว <laughs> เอ้ยผมลืมอ่ะ ก็คือคิดว่าถ้ามันเล่นใช่ไหมคือมันก็ไม่ได้แย่จริงๆนะไอ้เชี่ยวายว่ะไอ้เชี่ยวายมัน1อันละ2อันเชี่ย2อันอันที่3มาไหมอันที่3ไม่มาว่ะเชี่ย เห็นไหมว่าคือผมมองเลยว่ามันก็ไม่ได้แย่นะจริงๆ คือเนี่ยเราเล่นทุนน้อยใช่ไหมกำไรอ่ะคือมันอาจจะไม่ได้เยอะเว้ยแต่ว่าผมมองว่ามันก็คุ้มอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำกำไรได้แบบ 1,000 2,000 หรือว่า 3,000 อ่ะกว่าเดิมอ่ะคือผมมองว่ามันก็คุ้มจริงๆนะทุกคนคือมันก็แบบ คือมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะ เนี่ยผมรู้สึกได้ว่าวันนี้ ผมรู้สึกได้เลยนะเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันน่าจะมาว่ะ ผมน่าจะได้กำไรว่ะ เล่น 2,000 ผมว่ามันต้องแบบมันต้องคืนทุนผมอะ <laughs> เนี่ยดูดิ1,600ละ อ่ะแล้วเดี๋ยวอุ้ย scatter 2ตัวโอเคอยู่ จริงๆอ่ะอยากได้ scatter สัก3ตัวเลยอ่ะโอ้โห ผมว่าคุณว่าผมจะได้ไหมวะ คุณก็ผมจะได้ไหมทุกคน เนี่ยเวลามันหมุนยาวทีไรอ่ะผมจะชอบนึกแบบ วายมันต้องมาแต่วายมันก็คือแบบ เนี่ย หมุนยาวทีไรนึกว่าวายจะมาทุกทีมันไม่มาให้ผมว่ะ4 บาท3 บาท12 บาท3 บาท <laughs> เล่นแบบปลอมปลแรมมาก <laughs> 40 บาท อือหือ อือหือ อืม คืนอุ้ย โอเคอยู่เงินรางวัลก้อนโต218 บาทโอเคโอเคอ่ะเออ เนี่ยดูดิ คือผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ เนี่ย 5อันเหมือนว่ะ <laughs> มาเดี๋ยวมัน อ้าวผมลืมว่ะผมลืมกดออโต้ว่ะ <laughs> โอ้ยบาปกรรม <laughs> ไปหมุนไปไปไป อืม อืม วาย อือฮึเอ้ยโอเคโอเค22 บาท เนี่ยเล่นตาละ10 บาทเมื่อกี้คือผมเล่นตาละ10 บาทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบ เออมันแบบ20อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ คือมันก็ไม่ได้น่าเกลียดจริงๆอะทุกคนดูดิ อืม อืม48โอเคโอเค อือฮึ6 บาท อืม เอาจริงไหมผมว่าการเล่นสล็อตอะ มันยังแบบ มันยังมีโอกาสที่แบบ ทำทุนให้เราอะเออแบบทำกำไรอะไรให้เราอย่างเงี้ย คือแบบถ้าสมมุติแบบเราเอาเงินไปแบบ แบบเดิมไม่ใช่ดิแบบค้าขายอะไรเงี้ยแบบบางทีมันก็สุ่มเสี่ยงอะเนาะทุกคนเออแต่ว่าแต่ก็คือแบบไม่ได้เชิญชวนนะเพียงแต่แบบบ่นให้ฟังเออ คือก็ไม่ได้สนับสนุนการเล่นหรอกแต่ว่า แต่คือแบบ คือบางทีถ้าไม่รู้จะเอาเงินลงกับอะไรเออก็ลองเอามาลงกับสล็อตดูเพราะว่าบางทีเฮ้ยเชี่ย scatter 3ตัวคุณดูดิไอ้เชี่ยพูดไม่ทันขาดคำเลย ไอ้เชี่ยโอเคอะ โอ้โห ไหนดูดิ โห12การหมุนฟรีว่ะเออแต่ว่าจ่ายรางวัลสูง8รางวัลแต่ว่าเออมีวาแบบเดินทางว่ะแล้วก็5หมุนฟรีว่ะเพิ่มขึ้นคูณ5จากการหมุนทุกครั้งเลือก12แล้วกันว่ะเดี๋ยวเล่นให้ทุกคนดูก่อน12เนาะ ดูดีว่ามันจะทำเงินให้ผมกี่บาทวะ เชี่ยโอเคโอเคอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันเนี้ย มันจะให้กี่บาทวะ อุ้ยเชี่ยบวก1 free spin ว่ะเอ้ยสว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 ย บวกอีก1 free spin ไม่ดีเชี่ย ทุกคนดูดิผมว่ามันคุ้มอ่ะเออคือมันโอเคว่ะ แล้วคือเครดิตก็ไม่เสียนะเว้ยทุกคนดูดิดูที่ตังค์ดิเนี่ยมันมีแต่เพิ่มกับเพิ่มดูดิ ตังค์ก็ไม่หักตาละ10 บาทก็คือหมุนฟรีไปยาวๆอ่ะเออบวก1 free spin อีกแล้ว มันเลิศจริงๆว่ะ มอ112 บาท มันเลขนี้ก็สุ่มเสี่ยงอยู่เนาะ อือหือ อืม อือฮึดูดิว่าผมจะทำกำไรกี่บาทวะ น่าจะ300ป่ะวะแค่นี้เองเฮ้ยเชี่ย สวยว่ะ474บาทโอเค454โอเคโอเค เนี่ยเงินกลับมา1,500แหละ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ scatter หนึ่งอัน scatter เฮ้ยวายมาไอ้เชี่ยวายหนึ่งละวายสอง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 ว่ะวายสาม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 ไม่มาอีกแล้ว <laughs> บาปกรรม เสียดายว่ะ เนี่ยถ้าสมมติว่าสามนะบอกเลยเชี่ยแม่งแบบสุดจัดสุดจัดจริงเออ อืม เนี่ยถ้าแบบโดยรวมๆแล้วผมว่า กำไรจากการเล่นอ่ะเออถ้าสมมุติว่าแบบเออเราถูกตลอดใช่ไหมก็คิดแหละว่ามันประมาณสัก600 700แล้วอ่ะเออก็คือแบบอีกแป๊บๆก็คือใกล้พันอ่ะคุณดูดิเพราะว่าเงิน คือมองว่าเงินมันไม่ต่างจากเดิมมากอะจาก2,000มา1,300เออซึ่งแบบ มันก็ได้ทุนคืนตลอดอ่ะ มา อืม อ่ะ80ไป อือฮึ เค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  เหมือนให้กำลังใจกันเลย <laughs> แต่ว่าเล่นสล็อตนี่ก็คือแบบต้องคุมอารมณ์ตัวเองดีๆนะทุกคนแบบ คือถ้าเรารู้สึกว่าเออเราเสียเยอะเราควรพอเออก็ควรพอจริงๆนะไม่ควรแบบไม่ควรไปต่อ แต่ว่า แบบเออถ้ามันได้กำไรอ่ะแบบกำไรสักพันสองพันอ่ะเออ ได้แค่นั้นอ่ะแล้วแบบหยุดเล่นผมว่ามันก็โอเคนะทุกคน อืม คือแบบค่อยๆเล่นนะ ไม่งั้นมันจะแบบ มันจะเครียดอะเออไม่อยากให้ทุกคนเครียดว่ะคือแบบอยากให้ทุกคนแบบผ่อนคลายการเล่นสล็อตมากเลยอะเพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ผมก็ผ่อนคลายกับการเล่นนะทุกคนทุกคนเชื่อไหมแบบสำหรับผมคือมันก็สนุกอะ <laughs> 126 บาทโอเคอะดูดิ ถ้าสมมติว่าแตกแบบเมื่อกี้อีกเยอะๆแบบ126 บาทเมื่อกี้เออแบบแตกแบบเรื่อยๆหรือไม่ก็64 บาทอย่างเงี้ยทั้งที่เล่นทุนแค่10 บาทอย่างเงี้ย ทุกคนดูดิ คือมันก็คุ้มอะ เฮ้ยวายมาหนึ่งอันละหนึ่งอันละหนึ่งอันละสองอัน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 สามอัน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  ก็ไม่คาดหวังเท่าไหร่นะทุกคน ทุกคนดูดิ40 1,200ละเมื่อกี้เหลือ900ใช่ไหม1,100ละ ผมรู้สึกว่าดวงมันจะมาว่ะมันแตกแบบแตกเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่ามันจะมา1,306ละ ผมรู้สึกว่ามันต้องมา เอางี้ดีกว่า ถ้ามันไม่แตะ scatter หรือว่าวายสักตัวอีกรอบเนี่ย ผมจะไม่เลิกเล่น ก็คือผมจะกะเล่นแบบจนกว่ามันจะได้สักตัวแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมค่อยเลิก ทุกคนว่าผมจะได้ไหม ทุกคนว่าจะได้ไหม ผมว่าต้องได้ว่ะ ผมรู้สึกแบบ คือดวงมันแตกรัวๆเมื่อกี้มันเลยรู้สึกว่าเชี่ยมันต้องได้ว่ะ เฮ้ย ต้องได้แล้วจังหวะนี้19 18 17 16แต่มันก็มีหลายวิธีมากเลยนะที่จะแบบ ที่มันได้เงินละที่มันได้เงินมา ซึ่งการจ่ายคือมันก็เยอะไอ้เชี่ย scatter 4ตัวว่ะไอ้เชี่ยเงินรางวัลก้อนโตกี่บาทวะ200 บาทไอ้สัตว์ เชโด เอ๊ะเมื่อกี้เราเล่น12ไปใช่ไหม scatter 4ตัวเมื่อกี้เราเล่น12ไปใช่ไหมทุกคนเดี๋ยว คราวนี้ผมลองเล่น8ดูลองเล่น8ทุกคนดูวายแบบเดินทางแบบมีวายนำอะวายนำทุกรอบอะ8รอบอะจัดไปดิ อ่ะ เชด กำไรเท่าไหร่วะจะกำไรเท่าไหร่วะ92 บาท มาละมาละมาละ ทุกคนดูตรงวินดิ เห็นปะเชี่ยรางวัลก้อนโตวะถึงไหนวะ100 บาท200 256โห โอเคโอเค เนี่ยดูดิ557ละ เฮ้ยเชี่ยวาย3ตัวว่ะ4ตัว5ตัว เชี่ยแตกไอ้เชี่ยเงินรางวัลก้อนโตว่ะเท่าไหร่วะไอ้เชี่ยเท่าไหร่วะเท่าไหร่อ่ะ100 200ละ200ละ300ไอ้เชี่ยเอาไม่กะเหรอไอ้เชี่ย400 400ไอ้เชี่ยทุกคนรู้โอ้โหพูด ลิ้นพันเลยไอ้เชี่ย500ไอ้สัตว์500ยัดแม่เชี่ย จบที่เท่าไหร่วะ6 700เหรอ700เหรอถึง700ไหมวะไอ้เชี่ยเลย700 800ก็1,248ไอ้สัตว์เอ้ย เชี่ย ทุกคนดูดิทุกคนดูแบบ ไอ้เชี่ย เชี่ย อีกก็คือแตกรัวๆแตก1,058เลยอะ2,864อ่ะ อีก2ตาดูดิ เชี่ยอีกเท่าไหร่187อ่ะฮะ3,000แล้วอ่ะ ตาท้ายละ ชึบ ไอ้เชี่ยทุกคนดูดีแบบแตกทั้งหมดอ่ะ2,860เงินรางวัลรวมมา8รอบอ่ะโอ้โหมากกว่า12อีกกับเมื่อกี้ อ่ะ ชึบอ่ะโอเค โอ้โหแม่งทุกคนทำกำไรสัตว์อะดูดิ จากตอนแรกอะ ที่มันมีเงินที่ผมเล่นใช่ไหม มันมีเงินที่ผมเล่นอะแค่ 2,000 เว้ยแต่เนี่ย 3,970 ละทำกำไรให้ผมอะ 1,970 อะทุกคนดูดิ เราเล่นแค่ตา คือเล่นแค่แบบ10 บาทอะ ซึ่งแบบเล่นแบบงบน้อยๆปลาล่อมปลาแล่มอะคือแบบไม่คาดหวังมากอะจริงๆแต่แบบกำไรคือ 1,970 โหทุกคนคิดดูดิแล้วถ้าผมเล่นแบบว่าเชี่ย100 200 300หรือไม่ก็แบบ500คือแบบถ้าผมเล่นแบบทุนหนักๆอะไอ้เชี่ยผมว่ากำไรนี่คือแบบ 40,000 50,000 อะ จริงไหม ทุกคนเชื่อไหมผมว่าเชี่ยคือกำไรมันต้องเยอะกว่านี้ โอ้โหตรงนี้น่าจะเติมอีกว่ะ โอเคแต่ก็โอเคละเล่นแบบงบน้อยๆปลาล่อมปลาแล่มไม่คิดมาก โอเคทุกคนวันนี้ผมก็คงจะจบคลิปไว้แค่นี้แหละทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมยังไงก็ฝาก Genie 3 Wish พร3ข้อของ Genie ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย เห็นคลิปนี้แล้วอ่ะต้องไปลองเล่นแล้วแหละ ลองดูวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับโชคดีทุกคน วันนี้นะครับ Tony Slot มีโปรโมชั่นกระหน่ำให้สมาชิกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Apple iPad 9th 10.2 นิ้วเงื่อนไขคือเล่นบาคาร่าเสีย10ตาติดรับเลยทันที iPad 9th 10.2 นิ้วโดยการแจกรางวัลจะแจก3เครื่องต่อเดือนและของรางวัลมีจำนวนจำกัดท่านที่มีรายชื่อก่อน3ท่านแรกของเดือนจะได้รับรางวัลนะครับรายละเอียดกิจกรรมนะครับ กติกาลูกค้าต้องเล่นบาคาร่าในเว็บโทนี่ ลูกค้าต้องวางเดิมพันเกมบาคาร่าขั้นต่ำ100 บาท ลูกค้าต้องเล่นเสีย10ตาติดกันในโต๊ะเดียวกันเท่านั้นต้องไม่มีผลเสมอหรือชนะใน10ตานั้น เมื่อท่านได้ผลเสีย10ตาติดท่านแคปรูปหน้าจอรายการเล่น10ตานั้นมาให้แอดมินตรวจสอบและยืนยันว่าท่านทำได้จริง เนื่องจากของรางวัลมีจำกัดนะครับท่านที่ทำได้ก่อน3ท่านแรกของเดือนเท่านั้นจึงจะได้รับรางวัล เมื่อรางวัลหมดนะครับสำหรับคนที่ทำได้ทีหลังจะได้เครดิต 1,000 บาทเป็นรางวัลนะครับ หรือจะเป็นกิจกรรมมาแชลโหมด II ปั่นสล็อตแพ้ติดต่อกัน 20 ครั้ง รับเลยทันทีมาแชลโหมด II รางวัลมีจำนวน 5 รางวัล กติกานะครับ ลูกค้าต้องเล่นสล็อตในเว็บโทนี่ ลูกค้าต้องวางเดิมพันขั้นต่ำ 20 บาทต่อครั้ง ผลของการปั่นสล็อตต้องแพ้ติดต่อกัน 20 ครั้งในเกมเดียวกันเท่านั้น แคปหน้าจอผลการแพ้ติดต่อกันให้แอดมินตรวจสอบและยืนยันว่าลูกค้าสามารถทำได้จริง 5 ท่านแรกของเดือนที่ทำได้จะได้รับรางวัล เมื่อมีคนรับรางวัลครบแล้ว คนที่สามารถทำได้ทีหลังจะได้รับเครดิตจำนวน 500 บาทนะครับ tonyslot ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรเอาใจคนตื่นเช้า โปรเอาใจคนนอนดึก โปรยอดฝากรายวัน 5% ฝากสะสมครบ 7 วันรับเครดิตฟรีทันที 100 บาท โปรสุขหรรษา กิจกรรมแจกเครดิตฟรี 50 บาท สมาชิกใหม่ฝากครั้งแรก เครดิตฟรีแนะนำเพื่อน ฝากครบ 5 วันรับฟรี 100 บาท โปรค่าคอมมิชชั่น โปรยอดฝากสูงสุด 15% โปรคืนยอดเสีย 3% และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายที่รอสมาชิกทุกท่านมาเล่นกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ